เรื่อง รุกฆาตนางร้าย เขียนโดย วรนิษฐา ให้เสียงโดย พิมพิศ บทนำ อย่าทำอะไรดิฉันเลยนะคะ คุณหญิง ขณะเอ่ยประโยคนี้ หญิงสาวที่นั่งอยู่กับพื้นบ้าน ด้วยท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัว ก็ยกมือไหว้ร้องขอความเมตตา จากหญิงสาวอีกคน ที่การแต่งตัวนั้นแตกต่างจากเธอมาก บ่งบอกถึงฐานันดรศักดิ์ที่สูงกว่ามาก มาลัยคือหญิงสาวคนที่นั่งอยู่กับพื้น เธอเป็นแค่หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่หน้าตานั้นสะสวย ในขณะที่หญิงผู้สูงศักดิ์ตรงหน้า เป็นถึงลูกหลานของตระกูลเชื้อพระวงศ์ คุณหญิงพริ้ง คือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ของหม่อมเจ้านุวัตร ท่านชาย ผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วย ชาติ ตระกูล และสมบัติ จนมีหญิงสาวมากมาย พร้อมพีกายให้ท่านได้เชยชม บางคนก็เพราะรัก บางคนหวังเพียงแค่ความสุขสบายเท่านั้น หล่อนมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน น้ำเสียงห้วนๆของคุณหญิงเอ่ยถามขึ้น พร้อมกับแววตาอันแข็งกระด้าง ดุดัน และเต็มไปด้วยความเกลียดชัง จนแทบไม่มีใครกล้าสบตาด้วย เพราะ เออ เออ คนพูดดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าเอ่ย ส่วนคนฟังนั้น พอจะรับรู้ได้เอง แต่ก็ยังเซ้าซี้ให้ได้ยิน เพราะอะไร เสียงตะคอกดังลั่นบ้านสไตล์ยุโรป ที่ถูกปลูกขึ้นเพื่อไว้เป็นเรือนหออีกครั้ง เพราะดิฉันเองก็ได้ชื่อว่าเป็นเมีย ของท่านชายเช่นเดียวกับคุณหญิง เสียงตบฉาดใหญ่ดังขึ้น นั่นทำให้ใบหน้าสวยของมาลัยหันไปตามแรง เลือดกบปากของเธอในทันที แต่ยังฝืนข่มความเจ็บเอาไว้ บอกตัวเองให้อดทน อดทน แต่ก็ไม่รู้จะอดทนได้อีกนานแค่ไหน นั่นเพราะมาลัยเองก็มีไพ่เด็ดอยู่ในมือเช่นเดียวกัน นางแพทย์สยา คนอย่างหล่อนอย่ามาเอ่ยอ้างว่าเป็นเมียท่านชายหน่อยเลย เพราะท่านชายมีฉันเป็นเมียเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนหล่อน มันก็แค่นางบำเรอชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น อย่าสะเอะคิดว่าตัวเองสำคัญ ขณะเอ่ย คุณหญิงพริ้งก็ตรงปรีเข้าไป กระชากผมของมาลัยสุดแรง จนมาลัยนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวด ไม่จริง เพราะท่านชายบอกว่ารักดิฉัน ไม่น้อยไปกว่าคุณหญิงเลย คำพูดที่ได้ยินจากปากของมาลัยยิ่งกระตุ้นให้โทสะในอกของคุณหญิงพริ้งปะทุ ไอ้ นางมาลัย นี่หล่อนกล้าพูดแบบนี้กับฉันเชียวเหรอ ตบเพียงครั้งเดียวคงไม่สาแก่ใจคุณหญิงพริ้ง คราวนี้ เธอเงื้อมือขึ้นสูง ก่อนจะฟาดลงไปบนใบหน้าของมาลัยอีกหลายครั้ง ก่อนจะผลักร่างที่อ่อนแรงของมาลัยให้นอนลงไปกองกับพื้น คุณหญิงพริ้งได้โปรด เมตตาดิฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะ มาลัยยกมือไหว้ด้วยท่าทางน่าสงสาร เลือดสดๆไหลออกมาจากมุมปากข้างหนึ่ง ในขณะที่แก้มทั้งสองข้างก็แดงช้ำ เพราะถูกตบไปเมื่อครู่นี้ ไม่มีทาง คำตอบของคุณหญิงพริ้ง เหมือนฟางเส้นสุดท้ายของมาลัย ถ้าไม่เห็นแก่ดิฉัน ก็ขอให้เห็นแก่ ลูกของท่านชาย หลานคนแรกของตระกูลด้วยเถิดเจ้าค่ะ แม้ว่าปากจะเอ่ยขอความเมตตา แต่ในแววตาของมาลัยนั้น กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความจองหอง คิดว่าตนคือผู้ชนะที่สามารถตั้งครรภ์กับท่านชายได้ ในขณะที่ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างคุณหญิงพริ้ง ยังทำไม่ได้ หล่อนว่าอะไรนะ สีหน้าของคุณหญิงพริ้งเต็มไปด้วยความตกใจ ซึ่งสีหน้าที่เห็นกลับสร้างความสุขให้มาลัยเหลือเกิน ดิฉันกำลังตั้งท้องลูกของท่านชายค่ะ มาลัยเอ่ยทีละคำทีละประโยคช้าๆ อย่างไม่มีคำไหนขาดตกไป นั่นก็เพื่อให้คุณหญิงพริ้งรับฟังอย่างชัดๆ หล่อนบอกว่าท้องลูกของท่านชาย อย่างนั้นหรอ ใช่ค่ะ ดิฉันเพิ่งทราบวันนี้เอง และท่านชายทราบก็คงดีใจไม่น้อยแน่ รอยยิ้มของมาลัยนั้นบาดลึกในหัวใจของคุณหญิงพริ้ง นั่นเพราะเธอแต่งงานกับท่านชายมาก็หลายปี แต่กลับไม่มีวี่แววว่าจะตั้งครรภ์ ในเมื่อเธอยังไม่ท้อง แล้วคนอื่นจะท้องก่อนได้อย่างไร ท้องได้ก็แทงได้นี่ จริงไหม รอยยิ้มของคุณหญิงพริ้งช่างเยือกเย็น จนมาลัยเสียวสันหลังวาบ เธอรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ลิมาลองดีกับคนแบบนี้ คุณหญิงจะทำอะไรคะ ไม่ต้องตกใจไป ใครอยู่ข้างนอกบ้าง เข้ามาหาฉันหน่อย ไม่นะคะคุณหญิง ไม่นะคะ อย่าทำแบบนี้ มาลัยลนลาน เธอถอยหลังกลู จนนั่งชิดติดผนังห้อง พร้อมกับยกมือไหว้ขอความเมตตาไปด้วย ครับคุณหญิง เสียงขานรับของเข้มดังขึ้น พร้อมการเข้ามาปรากฏตัวในห้อง ตามคำร้องเรียกของคุณหญิงพริ้ง เอานางมาลัยออกไป แล้วจัดการเหมือนเดิม ทุกอย่างต้องเรียบร้อย ครับคุณหญิง คำเอ่ยรับของเข้ม ยิ่งทำให้มาลัยกลัว แต่ที่กลัวมากกว่า คือสายตาของคุณหญิงพริ้ง ที่มองตรงมายังเธอ มันร้ายกาจ และไม่มีความเมตตาหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยนิด ท่านชาย ท่านชาย ช่วยมาลัยกับลูก อื้อ เสียงของมาลัยนั้นขาดหายไป เพราะถูกมือหนาและใหญ่ของเข้ม ปิดปากเอาไว้ เธอร้องอู้อี้ ขอให้ท่านชายช่วย ทั้งทางที่เวลานี้ท่านชายไม่ได้อยู่บ้าน และเย็นนี้ หากท่านชายกลับมาแล้วถามหามาลัย คุณหญิงพริ้งก็พร้อมจะบอกว่า มาลัยหนีตามชู้ไปแล้ว และท่านก็จะไม่สงสัยอะไร เหมือนที่ผ่านมา เมื่อสั่งคนให้จัดการมาลัยแล้ว คุณหญิงพริ้งก็ยังมีอารมณ์นั่งจิบชา ที่เวลานี้ชาร้อนได้กลายเป็นชาอุ่น เพราะมัวแต่เสียเวลาคุยกับมาลัยเสียนานสองนาน แก้วทรงสวย ถูกมือเรียวยกขึ้นมาจรดริมฝีปาก และเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น คัดครับ เฮ้ย เสียงถอนหายใจของคุณหญิงพริ้ง หรือเวลานี้คือ ปลายฝน นักแสดงหน้าใหม่ แต่ทว่าฝีมือเยี่ยม ดังขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงว่าคัด เช่นเดียวกัน เยี่ยมมากครับน้องหมอก ทั้งอารมณ์ ทั้ง inner มาเต็มแบบนี้ ปลายปี รอรับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีอีกแน่นอน คำชมของผู้กำกับละครชื่อดัง ทำให้ปลายฝนยิ้มรับ แต่ก็ออกตัวไว้ก่อน ไม่หรอกค่ะผู้กำกับ หมอกขอตัวไปดูน้องพลอยใสก่อนนะคะ เมื่อกี้หมอกทั้งตบจริง ทั้งข่วนจริงอะไรจริงน้องไปตั้งหลายครั้ง พลอยใสไม่เป็นอะไรหรอกค่ะพี่หมอก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง ยังไม่ทันที่ปลายฝนจะได้ลุกจากเก้าอี้ เพื่อไปดูพลอยใส นักแสดงน้องใหม่แต่มากฝีมือ ผู้ซึ่งรับบทมาลัย พลอยใสก็เดินเข้ามาหาเสียก่อน ทุกอย่างที่แสดงก็ตามบทบาทที่ซ้อมกันมาทั้งนั้น อย่าคิดมากเลย หมอก ผู้กำกับแก้ต่างให้ เพราะฉากตบจริงทุกฉาก นักแสดงล้วนเสนอมาเองทั้งนั้น บอกเพื่อความสมจริงของละคร แต่ว่าพลอยไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะ พี่หมอก หน้าพลอยบวมเชียว งั้นไปนอนพักในรถบ้านพี่ก่อนไหมคะ เดี๋ยวพี่เอาผ้าเย็นไปประคบให้ อย่าเกรงใจ ปลายฝนเอ่ยรวบรัด ชนิดไม่ปล่อยให้พลอยใสได้ค้าน งั้นก็ได้ค่ะ จ้ะ ปลายฝนยิ้มรับ ก่อนจะจูงมือพาพลอยใสไปยังรถบ้านของเธอ ซึ่งมันเหมือนบ้านเคลื่อนที่หลังขนาดย่อม ที่ภายในนั้นตกแต่งไว้สำหรับพักผ่อนและใช้งานจริง ทุกครั้งที่ออกกองถ่าย ปลายฝนมักจะใช้รถคันนี้เสมอๆ เอา คัดแล้วก็พักกองก่อน บ่ายสามโมงค่อยเริ่มถ่ายใหม่
ครับ
ค่ะ เสียงทีมงานทุกคนในกองถ่าย ต่างเอ่ยรับกันอย่างพร้อมเพรียง แต่ดูเหมือนจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่นั่งหน้าบึ้งตึงอยู่ นั่นก็คือนางเอกของเรื่องนี้ อย่างริต้า เช้านี้เธอมาสายกว่าเวลานัดมาก เพื่อไม่ให้เสียเวลาของนักแสดงท่านอื่นๆ ผู้กำกับจึงต้องขยับคิวถ่ายเมื่อครู่นี้ มาถ่ายก่อน ขนาดสั่งคัดไปแล้ว นางเอกของเรื่องก็ยังแต่งหน้าทำผม แต่งตัวยังไม่เสร็จ ชุดนี้ริต้าไม่ใส่ค่ะ มันไม่สวยพอสำหรับนางเอกอย่างริต้า แต่มันเป็นชุดที่เรา fitting กันมาแล้วนะคะ ทีมงานฝ่าย costume ของกองถ่ายเอ่ยบอก แล้วไงคะ ถ้าริต้าบอกว่ามันไม่สวย ก็คือไม่สวยค่ะ ริต้าไม่ใส่ ถ้าอยากให้ริต้าใส่ถ่ายละคร พี่พี่ก็ต้องไปเอาชุดอื่นมา ไม่มีแล้วค่ะ คุณริต้า ใครว่าไม่มี ก็เสื้อผ้าเรานั้นไง นางเอกสาว ผู้มีนิสัยแตกต่างจากในละคร ชี้นิ้วไปยังราวแขวนเสื้อผ้าของปลายฝน แต่นั่นมันเป็นชุดของน้องหมอก พี่ว่า ทีมงานอึกๆอักๆ อยากจะพูดว่ามันไม่เหมาะก็ไม่กล้าเอ่ย ริต้าจะใส่ชุดนั้นเข้าฉากตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ได้ก็สั่งเลิกกองไปเลย ริต้าจะกลับบ้าน ค่ะค่ะ เพื่อการไม่ให้นักแสดงหลักกลับบ้าน ฝ่าย costume ก็ต้องยอมสถานเดียว ก่อนจะรีบวิ่งไปบอกผู้กำกับ ที่แอบถอนหายใจอย่างระอาอยู่หลายครั้ง ก่อนจะแจ้งผู้จัดการกองถ่ายให้ไปคุยกับปลายฝน ว่าริต้าจะเอาชุดที่เตรียมไว้ให้เธอใส่เข้าฉากไปใส่แทน ซึ่งปลายฝนก็ไม่ค้านอะไร อารมณ์เสีย หน้าบูดหน้าบึ้งแบบนี้ไม่สวยนะคะคุณน้อง หน้าตาบูดบึ้งของริต้าทำให้ลูกน้ำซึ่งมารับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงสาวต้องรีบเข้ามาคุยด้วย หงุดหงิดดิคะ ไม่ใช่แค่เรื่องชุดที่ทำให้ริต้าหงุดหงิด แต่รวมไปถึงงานที่ทำอยู่ตอนนี้ด้วย นี่คือเรื่องแรกที่เธอไม่ได้ทำงานกับพระเอกคู่จิ้นคู่ขวัญ เพราะจู่ๆช่องก็ให้เธอมาเล่นคู่กับพระเอกหน้าใหม่ที่เล่นแข็งอย่างกับหินล้านปี ร้องขอให้เธอช่วยดันให้รุ่ง แต่ดูเหมือนจะดับเสียมากกว่า ใจเย็นๆก่อนนะคะ พี่รู้ว่าน้องริต้าอารมณ์เสียด้วยเรื่องอะไร แต่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเข้าไว้นะคะ หน้ากล้องยังไง หลังกล้องก็ต้องแบบนั้น พูดน่ะมันง่าย แต่ทำจริงมันไม่ง่ายเลย พี่รู้ แต่อีกไม่กี่ตอนก็จะปิดกล้องแล้ว ทนทนเอาหน่อยนะคะ พี่ได้ข่าวว่าละครเรื่องนี้กระแสดีมากถึงมากที่สุด ผู้ใหญ่ดันสุดตัว หลัง on air รับรองว่าน้องริต้าต้องดังเป็นพลุแตกกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มากแน่ๆ แบบนี้ รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมปลายปีนี้จะไปไหนเสีย ก็แค่รางวัลกระจอกกระจอก ริต้าไหวหัวไหล่มน นั่นเพราะเธอไม่ได้ต้องการรางวัลอะไรพวกนั้นเลยสักนิด ถ้าเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงแห่งเอเชียก็ว่าไปอย่าง อุ๊ย อย่าพูดเรื่องจริงดังไปสิคะ เพราะวงการนี้รางวัลคือการการันตีชื่อเสียงและความโด่งดัง ยิ่งคุณน้องได้รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมมากเท่าไหร่ งานและเงินก็จะวิ่งเข้ามาหาไม่ขาดสาย งานจับคู่จิ้นกับพระเอกเบอร์หนึ่งก็จะมีไปเรื่อยๆ เชื่อพี่ ขนาดเจอกันแทบทุกวัน แต่ทำไมริต้าถึงยังทำให้เขารักไม่ได้สักที คิดเรื่องนี้แล้ว ริต้าก็ยิ่งหงุดหงิด นั่นเพราะเธอเจอหน้าพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างคิมหันแทบทุกวัน เพราะนอกจากทำงานร่วมกันแล้ว แม่ของเธอกับแม่ของชายหนุ่มก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอีก ทั้งสองครอบครัวมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอๆ แต่เธอกลับชนะใจชายหนุ่มไม่ได้เสียที เป็นได้แค่คู่จิ้นหน้ากล้อง พอหลังกล้องเขากลับเมินใส่ นั่นยิ่งทำให้ริต้าอยากเอาชนะผู้ชายอย่างคิมหัน อย่าลืมว่าน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน นับประสาอะไรกับหัวใจอ่อนๆของผู้ชาย ลูกน้ำยิ้มเจ้าเล่ห์เพราะมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ แต่แค่ครู่เดียวก็กลับมาฉีกยิ้มสดใสให้ริต้าอีกครั้ง ส่วนริต้านั้นกลับไม่ทันสังเกต เพราะในความคิดตอนนี้ของเธอมีแค่อย่างเดียว คือจะทำยังไงให้ชนะใจคิมหันให้ได้ แต่ถึงเธอจะหมกมุ่นกับเรื่องนี้ หรือวีนเรื่องชุดที่ต้องใส่ ริต้าก็ยังเป็นนักแสดงสาวมือหนึ่งของวงการ เธอแบ่งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานออกจากสมองได้ดี เพราะทันทีที่มีการต่อบท เธอก็เป๊ะ เพราะทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง